ทำไมไทยจึงปล่อยให้สร้างบ่อนที่จังหวัดตราด อันที่หนึ่ง มันจะมียุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่จะเป็นนโยบาย จับมือกันระหว่างสามเมืองเขาเรียกว่าเมืองชายแดน คือเมืองตราดแล้วก็เมืองประเทศกัมพูชา ระหว่างเมือง ตราดกับเมืองจังหวัดทางฝั่งกัมพูชาและปรากฏว่าเซ็น MOU กัน3ฝ่ายเพื่อที่จะกระตุ้นการค้าชายแดนอันที่หนึ่งเนาะ อันที่สอง อีตอนสร้าง มันเป็นเรื่องของทางฝ่าย นะ ทางด้านความมั่นคง แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดก็ตามแต่ นะคุณจะต้องดูว่าไอ้ที่เขาสร้างเนี่ยมันจุดเนี่ย ตรงกับหลักหมุดเขตแดนไทยเราหรือเปล่าหรืออะไรไอ้ตรงจุดนี้เนี่ย นะ ปล่อยออกมาได้ยังไงก็ต้องรื้อดู แต่เรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นการค้าชายแดนเนี่ยตอนที่ไม่มีเรื่องกันเนี่ยมันก็ทำในแต่ละจุดแต่ละจุดนั่นแหละ นะแม้กระทั่งฝั่งลาวฝั่งพม่าฝั่งอะไรก็ทำกันก็คือแต่ขณะเดียวกันแต่อีเรื่องล้ำดินแดนเนี่ยมันจะต้อง เป็นทั้งส่วนของ ทางฝ่ายความมั่นคง กับทางฝ่าย ความมั่นคงคือใครถ้าเกิดในสถานการณ์ที่ไม่มีเรื่องกันเนี่ย คนที่ใหญ่สุดในแต่ละพื้นที่คือผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการความมั่นคงภายในของแต่ละ นะยุคสมัยนะผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดไม่ว่าจะเป็นยุคนี้ยุคนั้นยุคไหนยุคอะไร นั่นแหละหรือออกมาต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าอะไรเรื่องเขตแดนเนี่ยประชาชนพ่อค้าแม่ขายมันก็จะไม่รู้หรอก นะว่าหมุดไหนหมุดไหนเขตไหนอะไรยังไงแล้วทีนี้อีเขมรเนี่ยมันเจตนา นะ ในการที่จะสร้างขึ้น เมื่อไหร่อะไรยังไงอ่ะทีนี้ก็ต้องไปนั่งดูกันแค่นั้นแหละนะ something like that แต่ขณะเดียวกันเมื่อปัจจุบัน นะมึงรู้แล้วว่าปรากฏว่าเฮ้ยเรายึดแผนที่1 ต่อ 50,000นะไม่ใช่1 ต่อ 200,000ตามที่ไอ้วุ้นเส้นมันพยายามมาตลอดเมื่อยึดปัจจุบันยึดแผนที่1 ต่อ 50,000เมื่อยึดแผนที่1 ต่อ 50,000ไม่ใช่แผนที่1 ต่อ 200,000อีกต่อไปฟังนะอีกต่อไปดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ายุคสมัยที่คุณยึดแผนที่1 ต่อ 50,000ตาม นะ เงื่อนไขของความมั่นคงอย่างไรก็ตามแต่ก็จะต้อง รื้อไง ก็ต้องรื้อไงเมื่อมันผิดก็ต้องรื้อไงทีนี้ใครจะเป็นคนรื้อคนรื้อคือใครทหารเรือบอกว่าคนรื้อคือคนสร้างใครสร้างอีเขมรสร้าง ภาคเอกชนทางฝั่งเขมรเป็นคนสร้าง อ่ะ มันก็บอกกูไม่รื้อ ขณะเดียวกันมันล้ำแดนเราแล้วเราไม่รื้อ ส่วนมันก็ไม่รื้อมันก็จะกลายเป็นเรื่องยืดเยื้อ ดังนั้นวันนี้ถ้ามันไม่รื้อก็ต้องเอา ก็จะต้องเอา F16 ขึ้นแล้วก็ปล่อยจรวดแล้วแหละ ตามนั้นนะ เมื่อถามดร.มัลลิกาก็จะให้ข้อมูลนะตามที่ดร.มัลลิการับทราบเท่านี้นะคะตามนั้นนะส่วนทีนี้ใครมีปัญหาอะไรอีกไหมทีนี้ใครมีปัญหาอะไรไหม ก็ถ้าเกิดมีปัญหาก็รื้อตอนนี้สิมึงรื้อเลย ทำไมไม่รื้อล่ะก็รื้อไปสิ สมัยที่มันยังไม่มีเรื่อง ยังไม่มีปัญหาเรื่องชายแดนระหว่างกัน ก็ยังไงก็จะต้องยังไงก็จะต้องเขียนจดหมายไปบอกมันว่าให้มันรื้อเขียนจดหมายไปบอกมัน600ฉบับแล้ว มันไม่รื้อ ตอนที่ไม่มีเรื่องกันก็เจรจาเอาเขียนจดหมายไปบอกมันว่าให้รื้อให้ขยับ ปรากฏมันไม่รื้อมันไม่ขยับตอนนี้มึงเลิกอ่านจดหมายได้แล้วเนื้อความจดหมาย มันไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวจดหมายไม่ได้เรื่องเมื่อจดหมายไม่ได้เรื่อง มันค่อมมาหัวกระบาลแผ่นดินเรา เราก็ตะลุยบุยมันซะจบ อย่าทำเป็นฮึดฮัดฮึดฮัดฟึดฟัดฟึดฟัด อย่าทำเป็นแบบพร้อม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 กูเบื่อไอ้พวกกองกำลังทั้งหลายเนี่ย พร้อมครับพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยกูเห็นแล้วว่ามึงพร้อมตั้งแต่ออกจากบ้านมึงแล้ว กูเห็นมึงพร้อมปฏิบัติการกับเมียมึงอย่างเดียวเลยแต่ละคน พร้อมกับพร้อมพร้อมกับพร้อม มึงปฏิบัติการแบบภาคสองหน่อยเป็นไรล่ะ ไอ้ที่คำว่าพร้อมพร้อมพร้อมเนี่ยไปปฏิบัติการแบบภาคสองหน่อย แล้วนี่อีทหารคนไหนเนี่ย ลุกขึ้นมาแถลงข่าวจะนั่งอำนวยอวยยศ อวยศักดิ์อวยบ้างอวย นะเหรียญตราอะไร ของผู้บัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งอ่ะมึงจะอวยเจ้านายมึงอ่ะ ก็ดันเนี่ยไปแซะเพื่อนอีก จะอวยเจ้านายตัวเองดันไปแถลงข่าวแซะเพื่อนเป็นอะไรมากไหม ก็ประชาชนเขาเห็นแตนแต้ แม่ทัพภาคที่สองและปฏิบัติการของทหารแม่ทัพภาคสอง ขณะเดียวกันเนี่ย เขาแซ่ซ้องสรรเสริญเขาจะเป็น FC F เสิร์ฟต่างๆที่จะเสิร์ฟยังไงก็เรื่องของประชาชนแม่ยกแต่ขณะเดียวกันเราเนี่ยเป็นภาคทัพหนึ่งอะ นอกจากเราจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยเราก็ปฏิบัติการไม่รู้เรื่องอีกแล้วก็ไม่ปฏิบัติการอะไรที่มันรู้เรื่องอีกมึงจะอดทนอะไร มึงจะมนุษยทนอะไร เขาเหยียบจมูกประชาชนมาไม่รู้กี่หลังต่อกี่หลังกี่บ้านต่อกี่บ้านแล้วแหละมานั่งแถลงข่าวอวยยศอวยบ้างเจ้านายตัวเอง ดันไปแซะแม่ทัพภาคที่สองบอกว่าเขาเนี่ย พอดีว่าทางฝั่งภาคหนึ่งจังหวัดสระแก้วจังหวัดตราด จันทบุรีทางฝั่งนี้เราไม่ค่อยหิวแสงเอาอีนี่ ก็ทางภาคสองเขาไม่ได้หิวแสงแต่เขาแค่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญตามหน้าที่เขาส่วนพวกคุณเนี่ยกอดกระบอกข้าวหลามไว้แล้วไม่ปฏิบัติการอะไรเนี่ยประชาชนเขาก็แซะนะเซ ก็มึงนอนกอดกระบอกข้าวหลามไว้เฉยๆอะแม่ทัพภาคที่หนึ่งอะ ก็ในเมื่อแม่ทัพภาคที่หนึ่งนอนกอดกระบอกข้าวหลามไว้เฉยๆอะเขาก็ด่าคุณนะสิ ตลก ตลกไปอีก นะ เบื่อวะเบื่อแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เบื่อจังหวัดสระแก้วจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดเบื่อ กินขนมจีนก่อนเบื่อ ออกมาพูดทั้งที พูดก็ไม่มีความสง่าราศีอะไรขึ้นมาเลย กองกำลังบูรพาเนี่ย นะ นี่พี่เบน คุณพี่เบนควรจะลุกขึ้นมาพูดแสดงตัวเป็นผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาตั้งนานแล้ว ทำไมเพิ่งจะโผล่ ทำไมเพิ่งจะโผล่ กูก็ว่าไอ้กองกำลังนี้มันยังอยู่หรือเปล่าวะเอ้า ก็ยังอยู่นี่เอ้าทำไมเพิ่งจะโผล่ ก็รู้ว่าซุ่มทำอยู่ซุ่มทำอยู่แต่ว่าไอ้ที่เขาเหยียบหัวจมูกประชาชนมาเนี่ยทั้งบ้าน3 4 หู 5 6หมู่บ้านเนี่ยจะทำยังไง โอ้ ก็รู้แหละ นะว่า ภาคที่สองเนี่ยมีแต่ทหารหล่อเต็มไปหมดทหารหล่อบอกต่อด้วยแต่ตอนนี้ เขาไม่สนใจความหล่อ ตอนนี้เขาสนใจความใจกล้าความกล้าหาญ ความกล้าหาญเขาสนใจความกล้าหาญ ประชาชนเนี่ย นะ ตอนนี้น้องๆหนูๆเลยพอดูดิ แม่ทัพภาคที่สองแกหล่อที่ไหนล่ะแกก็หล่อแบบของแกขนตางอนหล่อขนตางอน ถ้าแม่ทัพภาคที่สองเทียบกับแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ความยาวของคางก็ต่างกันแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็หล่อกว่า ถ้าเทียบกันระหว่างหน้าตาของผู้บัญชาการกองกำลัง บูรพาผบ.ก็หน้าตาหล่อกว่าเขา แต่ว่าอีเรื่องความกล้าหาญเนี่ยทางฝั่งแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยปรากฏเขาตะลึงบึ้ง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 ได้มาตั้ง11จุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นมันก็ธรรมดาที่ประชาชนเขาจะเชียร์ภาคสอง แล้วเขาก็จะเหม็นขี้หน้าภาคหนึ่งต่อให้หน้าตาดียังไงไม่เกี่ยว เดี๋ยวนี้เขาไม่อาศัยว่าหน้าตาใครหล่อกว่าใครทหารหล่อตำรวจหล่อเขาไม่สนใจเขาสนใจความกล้าหาญ เนาะ กล้าไหมล่ะเราอะ ก็ดูดิเดี๋ยวนี้ ทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งผลัดสอง ทหารเกณฑ์มาจาก หนองหมาหลงหมางหนองหมาวอเนินหมากมุ้ยทหารเกณฑ์มาจากบ้านยากจน หนองศรีสะเกษหนองสุรินทร์จังหวัดอุบลขอนแก่นอุดร โอ้หน้าตายังไงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ชอบหมดเลยชอบคนในเครื่องแบบขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยบรรดา น้องๆเนี่ยมหาวิทยาลัยปีหนึ่งปีสองปีสาม เห็นเครื่องแบบทหารโผล่เข้าใส่ถ่ายรูปไปอวดแม่อวดไปอวดแม่เฒ่าพ่อเฒ่า อวดรูปไปอวดรูปเลยถ่ายรูปส่งไปให้แม่ แค่เจอทหารเกณฑ์นางขอถ่ายรูปทหารเลยเดี๋ยวนี้ทหารเนี่ยนะ เข้าเซเว่นนี่ยังไม่ต้องจ่ายเงินแล้วเพราะว่าพนักงานเซเว่นจ่ายให้ เราชื่นชมทหารกล้าหาญ หน้าตายังไงก็หล่อหมดเพราะว่ามันหล่อที่คุณงามความดี หล่อที่ความกล้าหาญหล่อที่คุณงามความชอบหล่อที่ ความ นะใจเด็ดเดี่ยวหล่อที่การรักษาอธิปไตยชาติหล่อที่การรักษาซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หล่อที่เกียรติภูมิเกียรติยศ หล่อที่เป็นการเนี่ยนะยึดเอาผืนแผ่นดินไม่ยอมที่จะต้องให้สูญเสียไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แต่นี่เนี่ยนายกรัฐมนตรีคนใหม่บอกตารางเซนติเมตรเดียวผมก็ไม่ให้เสียแหมพูดไปซะน้ำลายแตกฟองจนป่านนี้แหละนะ บ้านหนองจานยังไม่ได้คืนมา ล่าสุดหนองยาแก้วอีกเอาล่าสุดบ่อนการพนันอีกปล่อยอะไรอีกเอาล่าสุดอะไรอีกเอา น้ำลดต่อโผล่ อ่ะก็โผล่มาเป็นกองเป็นกองอยู่นั่นน่ะโผล่มาอยู่นั่นน่ะ น้ำลดก็ตอโผล่มาอีก เพียบภาพเลย ก็ปวดหัวอยู่ เอ้า อะไรวะเนี่ย หายไปไหนล่ะ หายไปไหน หายไปแล้ว ไม่ มันหายไป ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะสำหรับบ้านนี้นะใครอยากจะรีวิวซื้อของซื้อเขิงไปด้วยตะกร้าอยู่ข้างล่างเป็นตะกร้าบ้านตะกร้าส้มอยู่ข้างล่างนะปักซื้อเลยปักไว้แล้วแล้วก็ซื้อได้เลยนะตะกร้าอยู่ข้างล่าง ไม่ในตูบเนี่ยฉันไม่รู้ว่าเวลาปักหมุดมันปักยังไงเวลาปักแล้วมันไม่ขึ้นวิธีการปักหมุดคือเอาสินค้าเข้าแล้วใช่ป่ะแต่เวลาปักหมุดไม่รู้ปักยังไง สวัสดีทุกคน มีคนบอกว่า แม่ทัพหนึ่งไม่เห็นจะหล่อเลยแต่แม่ทัพสองอ่ะหล่อแบบเข้ม หล่อแบบเข้มเข้ม คือทหารเนี่ยเขาไม่ค่อยแข่งกันที่ความหล่อ เขาแข่งกันที่ความกล้าหาญ แต่ตำรวจเนี่ย หล่อบอกด้วยตำรวจหล่อบอกต่อด้วยเขาบอกตำรวจเนี่ยแข่งกันที่ความหล่อ เพราะว่า งานตำรวจมันอยู่ทุกที่ไง งานก็หนักงานคนละแบบงานรูทีนงานเหนื่อยงานโรงพักมันงานเหนื่อยงานสืบสวนสอบสวนงานก็เหนื่อย นะจะแข่งกันที่ความแบบนึกออกไหมแต่ทหารเนี่ยต้องแข่งกันที่ความเข้มความกล้าหาญ และผลงานเนี่ยทหารเขาจะมาแข่งกัน แบบหน้าตาเนี่ยไม่ได้มันต้องแข่งกันที่ความใจถึงทหารอะ เพราะว่ามันวัดกันที่ความเป็นความตุยอะ นะทุกคน สวัสดีทุกๆคน เอากำลังพูดถึงทหารตำรวจอยู่อีนี่พรรคส้มหล่อไหมมึงมาได้ไงพรรคส้มอะไรพรรคส้มอะไรส้มเน่าอะไร เฮ้ย จะมาลงมาหล่ออะไรมึงจะมาหาความหล่ออะไรกับเขา โอ้มึงจะมาหาความหล่ออะไรกับเขา โอ้ ใคร ไอ้พวก พรรคส้มพรรคเส้มอะไร ไอ้พวกตักแกงกลับบ้านมันจะมาหาความหล่ออะไรโอ้เลอะเทอะเออ แต่ละคน หนี้สินก็พ้นล้นตัวเมียก็พ้นพันตัว นี่แบงก์ก็มา นี่แคปิตอลก็มานี่อะไรก็มาแต่ละคนมีแต่หนี้ มีชีวิตดีๆนั่งกินฟรีอย่างมีเกียรติอยู่ในสภาเพื่อบ <coughs> น่ะเห็นไหมสำลักเลย ใช่ไหม ชีวิตปกติแดกแต่ยาดอง ปรากฏว่าล่าสุดนู่นน่ะ เข้าไปมองคนอื่นคนนั้นคนนี้ทีนี้พอเป็นกรรมาธิการตรงนั้นตรงนี้นี่ไปกินฟรีอย่างมีเกียรติอยู่ที่สถานทูตทุกแห่ง สถานทูตอเมริกาสถานทูตเยอรมันสถานทูตอังกฤษสถานทูตสวีเดนสถานทูตยุโรปทุกแห่งเบลเยียมทุกที่ เขามักจะเชิญกรรมาธิการส่วนก็คือสสในสภานั่นแหละสสในสภาเนี่ย จะสามารถดำรง สมาชิกกรรมาธิการด้านนั้นด้านนั้นด้านนั้นเนี่ยตามที่ตัวเองถนัดเนี่ยตามที่พรรคตัวเองจัดสรรเนี่ยได้คนละ2กรรมาธิการ ทีนี้ไอ้กรรมาธิการที่ นะ พวกประเทศต่างๆทางแถบอเมริกายุโรปชอบเชิญไปกินไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์เนี่ยหนึ่งคือกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรสสอ่ะหนึ่งเชิญสสที่อยู่ในกรรมาธิการต่างประเทศสองเชิญสสที่อยู่ในกรรมาธิการความมั่นคงสามเชิญสสที่อยู่ในกรรมาธิการทางด้านการเมืองสามเชิญสสที่อยู่ในกรรมาธิการเศรษฐกิจสี่เชิญสสที่อยู่ในกรรมาธิการด้านอะไรต่างๆแล้วแต่มันจะเชิญ ส่วนใหญ่อีพวกนี้เนี่ยบางทีถ้าเกิดมีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่จะระมัดระวังในการกินในการดื่มในการ กระมิดกระเมียนในการที่จะว่าอะไรควรพูดกับเขาอะไรไม่ควรพูดกับเขาอะไรเป็นความลับของชาติอะไรไม่เป็นความลับของชาติแต่ทีนี้เนี่ยอีเด็กกะโหลกกะลาประมาณช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมาเขาพาไปกินที่ไหนมันไปกินหมดกินไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติทุกสถานทูตเจ็ดพอเมาไวน์หน่อยแม่งพูดหมดเลย พอเมาไวน์หน่อยสถานทูตอเมริกาหลอยเอาข้อมูลไปหมดเลย โอเคนะ ผมเห็นส้มชอบทำหน้า หล่อแต่พูดเอาหล่อไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยอะตกลงมึงเป็นส้มหรือมึงเป็นอะไรเนี่ยตกลงมึงเป็นใครเอาให้กูอวยส้มแล้วตกลงมึงเป็นส้มหรือมึงเป็นอะไรที่มาพูดนี่แหละเอา ปะโถ สวัสดีทุกคน ด็อกเตอร์ ไม่ต้องอวยฉันหรอกเธอไม่ต้องอวยยศฉันหรอกเธออยากจะพูดถึงเรื่องอะไรเธอใช้พื้นที่ของฉันจะพูดถึงบ้านถึงเมืองถึงอะไรแสดงความคิดเห็นเธอแสดงได้เต็มที่เลยแต่ไม่ต้องมาอวยยศอวยบ้างฉันหรอก อันตัวฉันเนี่ยก่อนจะเปิดไลฟ์เนี่ยฉันส่องกระจกทุกวันรู้ดีว่าตัวเองเป็นคนสวยเป็นคนดูเป็นคนสง่างามเป็นคนสวยเป็นคนดีฉันรู้ดีไม่ต้องอวยยศอวยบ้างอะไรฉันหรอกฉันรู้ตัวของฉันดี ฉันรู้ตัวของฉันดีเสมอเลยโอเคนะ ไม่ต้องคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวฉันหรอกนะ วันนี้สวยหรือไม่สวยก็ไม่ต้องคอมเมนต์เพราะว่าบางทีกู เดี๋ยวเสียความมั่นใจอีกเข้าใจไหมแต่ เวลาเข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็นก็คือจะพูดอะไรเรื่องบ้างเรื่องเมือง นะ เรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องบั้งไฟพญานาคอะไรเธอก็พูดขึ้นมาเขียนขึ้นมาเม้นขึ้นมาจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวโอเคฉันก็อ่านไปเรื่อยๆคอมเมนต์ไหนฉันอยากจะทบทวนฉันก็หยิบขึ้นมาอ่าน คอมเมนต์ไหนที่ฉันอยากจะทำคอนเทนต์ฉันก็จิกขึ้นมาตบคอมเมนต์ไหนที่ฉันอยากจะฟาดฉันก็ฟาดคอมเมนต์ไหนที่ฉันมีความรู้สึกว่า นะอยากจะคุยด้วยฉันก็คุยก็อะไรอย่างเงี้ยได้หมดแสดงออกโดยเสรีภาพเลย ไม่มีปิดคอมเมนต์ยกเว้นถ้าเกิดรำคาญกูก็บล็อก อันนี้ทาลิปเบอร์3เมื่อกี้ทาลิปเบอร์3แล้วก็กิน ทาลิปเบอร์3เสร็จแล้วก็กิน เนี่ยกินหมดเป็นจานกินขนมจีนนะบูดบูดจากนั้นลิปยังมีสีอยู่เลยเห็นไหม ปากก็ยังเหลือสีอยู่มันลดสแมนแตนตรงนี้แหละลิปสติกดร.มัลลิกาเนี่ย น่าจะมีการรบกับเขมรเร็ววันนี้ไหมคะ จะรบอะไรนักหนาจะรบอะไรเจ๊ จะรบอะไรจะรบอะไร จะรบอะไรจะให้เขารบอะไร จะให้เขารบอะไรตอนนี้ทหารเนี่ย ตั้งแต่ทหารเกณฑ์ยันพลเอกเขาบอกว่าพร้อม ขณะเดียวกันแล้วมึงจะให้เขาไปรบอะไรจะให้เขารบอะไรรบอะไรนักหนา จะให้เขารบอะไรนักหนาจะให้เขารบอะไรนักหนา ทำไมล่ะ พวกช่อชบามันถามดร.มัลลิกาว่ามึงจะให้เขารบอะไรนักหนารบอะไรนักหนาอย่าสะใจสิจะเอาอย่าสะใจอย่าจะเอาแต่สะใจสิ อย่าเอาแต่สะใจอย่าเอาแต่สะใจจะให้เขารบอะไรนักหนา จัดไปทุกคน เธอฉันมีลิปสติกอันเนี้ยซื้อ1แถม1เอาไหม อันนี้มีอยู่3สีฉันปักตะกร้านี้ก่อน มีสีชมพู มีสีเบอร์รี่แล้วก็มีสีนูด สีน้ำตาล มี3สีซื้อ1แถม1เลือกสีได้มี3สีซื้อ1แถม1กดเข้าไปแล้วก็เลือกสีได้เลยกดเข้าไปแล้วเลือกสีถ้าไม่ได้เลือกสีคุณพี่ก็วงเล็บไปเลยว่าจะเอาสีอะไร2สีกดไปเลยซื้อ1แถม1วงเล็บแล้วก็ ในคำสั่งซื้อนั้นสามารถเขียนโน้ตถึงร้านค้าได้ด้วยว่าจะเอาสีอะไรเดี๋ยวทีมงานน้องไมค์เขาจะดูรู้เอง อันนี้เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งไม่ใช่คอลเลกชันนี้นะคนละอันกันนะ ฟังนะคนละอันกันนะอันนี้ไม่มีแถมนะอันนี้ไม่มีแถมบอกก่อนอันนี้ไม่มีแถมเพราะเพิ่งออกใหม่ส่วนอันนี้ออกเก่าแล้ว ทีนี้ก็จะขายแถมคือซื้อ1แถม1จัดไปอันนี้ มีตะกร้า สวอตให้ดูหน่อยอันนี้จะเป็นอย่างนี้นะเธอดูนะหน้าผากฉันกูขี้เกียจก้มและขี้เกียจก้มๆยังไงอันนี้สีมันจะเป็นอย่างนี้สีน้ำตาลเห็นไหม สีน้ำตาลทาแก้มได้ด้วยนะสีน้ำตาล สีนูดนะแล้วก็สีชมพู เป็นอย่างนี้แล้วก็สีเบอร์รี่ อันนี้จะเป็นลิปแบบผสม oil นะ มันจะเป็นอย่างนี้สามสีมันจะเป็นสีอ่อนๆไม่แรงมาก นะจัดไป3สีนี้นะคะซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1วันหลังฉันว่าฉันทำราคาใหม่แล้วก็ปักตะกร้า ซื้อตะกร้าเดียวได้3สีเลยดีไหม ซื้อตะกร้าเดียวได้3สีไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนราคาเป็น500 บาท ดีไหม
3 แท่ง500
3แท่ง500ไปเลย520เอาบวกค่าส่งนิดนึง550เอาไหม ถ้าฉันทำตะกร้าใหม่เป็น3แท่ง550เธอจะซื้อไหมเนี่ยอันนี้ดีมาก ครบ3สีจะได้ไม่ต้องเลือก อ่ะ สีน้ำตาลเห็นไหมสีน้ำตาลโอมันนี่เอา3สีไปเลยจะได้ไม่ต้องเลือกอะเอาไหมอะไม่ทำตะกร้าเลยจ้ะเขาจะเอา ทำตะกร้าไปเลยค่ะขายไปเถอะ มันจะเป็นลิปแบบคอลเลกชันแบบนี้นะทุกคน เอาทำตะกร้าเลย เอาตะกร้านี้เลยเอาตะกร้า ร้านที่2มา อ่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวน้องไม้ทำให้เลย แต่ถ้าเกิดใครซื้อถ้าซื้อตะกร้าที่มีอยู่คือ1แถม1นะ399 บาทแต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้ทั้ง3สีรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำตะกร้าปักให้ อันนี้นะ อันนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่า velvet lip matte velvet นะคะเป็นลิปแบบ velvet velvet ก็คือมันเป็นสี อยู่ตรงกลางระหว่างความ matte กับความฉ่ำความ matte กับความมันน่ะเอางี้ความ matte กับความมัน velvet คือความฉ่ำ อันนี้จะเป็นลิปฉ่ำปาก นะเวลาทาปากจะเป็นสีนี้สมมติสีน้ำตาล อ่ะเนี่ยมันก็จะได้ความ matte บวกความฉ่ำ เขาเรียก velvet อ่ะ จะได้ปากสีน้ำตาลแบบนี้ อันนี้สีน้ำตาลนะติดทนค่ะ ติดทน อันนี้จะเป็นคอลเลกชันเดิมอันนี้เป็นลิป ดร.มัลลิกาสกินแคร์ในโหมดของระหว่างความ matte ระหว่างความ matte กับความอะไรนะเมื่อกี้ฉันพูดอะไรไว้นะ